เรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยแล้วกันค่ะยังคงมีการสอบถามกันอยู่ว่าในช่วงนี้นี่ก็ยังคงมีอยู่ไหมสำหรับฝนที่จะตกมาในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าก็มีการรายงานข่าวมีพายุลูกใหม่แล้วนี่ที่มีชื่อว่าโนอึลนะคะเดี๋ยวมารอตามไปพร้อมๆกันแล้วกันเพราะว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสามหรือพายุโซนร้อนโนอึลค่ะก็คาดว่าคงจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางแล้วจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงบางแห่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะก็เริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนหลังจากนั้นในภาคเหนือและภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไปก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยในวันที่ สิบแปด กันยายนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายจังหวัดค่ะภาคตะวันออกก็จะมีปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดส่วนภาคใต้จะประกอบไปด้วยระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะคะส่วนในวันที่ สิบเก้า กันยายนบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากก็จะมีการขยายพื้นที่ไปยังภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางจังหวัดจันทบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกและภาคใต้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรค่ะชาวเรือควรจะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ